สาวๆกรี๊ดสนั่นโซเชียล หลังหนุ่มคนนี้ปรากฏตัวในแอปพลิเคชันหาคู่ ทำเอาบรรดาสาวโสดกรี๊ดกร๊าดกันสนั่นโซเชียล เมื่อปัดแอปพลิเคชันหาคู่ไปเจอเฟย ภัทร นักแสดงหนุ่มมากความสามารถ ขวัญใจสาวน้อยสาวใหญ่ ซึ่งก็ยืนยันแล้วว่าคือตัวจริงเพราะมีเครื่องหมายติ๊กถูกด้วยค่ะ เรียกว่าสาวๆคนไหนปัดเจอ ก็ถือว่าแต้มบุญสูงปรี๊ดจริงๆ สำหรับเฟยเป็นนักแสดงชาวไทย เข้าสู่วงการบันเทิงจากการชักชวนของเอกชัยเอื้อสังคมเศรษฐ์ซึ่งมีผลงานเด่นจากซีรีส์เรื่อง จี พี เอ สถาบันพันแสบ และโอเนกาทีฟรักออกแบบไม่ได้ รับบทเป็นองอาจเนื่องจากนี้ เขาก็ยังติดหนึ่งในห้าสิบหนุ่มโสดคลีโอ ในปี สองพันสิบห้า และดำรงตำแหน่งจุฬาคทากร รุ่นที่ เจ็ดจุดหนึ่ง อีกด้วยค่ะ ซึ่งปัจจุบันได้สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรี สาขาการจัดการการสื่อสาร คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นอกจากนี้ภัทรยังทำกิจกรรมเป็นจุฬาคทากร ตัวแทนของมหาวิทยาลัย ในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาและธรรมศาสตร์ ครั้งที่ เจ็ดสิบ อีกด้วย นั่นเองล่ะค่ะ